ที่วันนี้วันนี้เอ่อต้องขอขอบคุณเอ่อพี่ๆทุกคนแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็เอ่อน้องๆแฟนคลับที่บางคนมาด้วยใจบางคนหนีงานมานะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามถ้าหนีงานแล้วมาสมัครงาน เจ้านายไล่ออกให้มาสมัครงานที่บ้านที่ออฟฟิศป้านะคะ ยังค่ะ แต่ถ้ากลับออฟฟิศขอให้ซื้อสบู่มาดามหลุยไปฝากเจ้านายนะคะรับรองไม่โดนไล่ค่ะ อ่ะบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วมันเออ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยจริงๆเออ คุณหลุยนะคะคุณหลุยเตชะพลนะคะ ก็จริงๆเออเธอก็อยากจะมาวันนี้ แต่พอดีติดภารกิจด่วนเลยนะคะ ก็เลยป้าก็เลยมาคนเดียวนะคะ วันนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มาสนุกด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมมากมายนะคะ ที่จะมาบอกเอ่อ ทำด้วยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้ว เอ่อสบู่มาดามหลุยเนี่ยเรา วันนี้จะเป็นวันแรกนะคะ ที่เราเปิดขาย หนึ่งหมื่น สาขาทั่วประเทศนะคะ ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เย้ นะคะ เราจะเปิดขายแล้วก็แต่ละซองนี้นะคะ ซองละ สี่สิบแปด บาทนะคะ ค่ะนะคะในเซเว่นนะคะใน shelf นะคะ เราจะบอกเลยว่าเราจะมีสองกลิ่นนะคะ มีสีส้มกับสีขาวนะคะ อย่างที่บอกแล้ว แต่สีเขียวนี่นะคะ หาซื้อได้ที่ในออนไลน์ของเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนกันนะคะ ทั้งสาม สามกลิ่นนี้ก็จะซื้อได้ในออนไลน์ของเซเว่นแต่สองกลิ่นนี้ก็สามารถซื้อได้ใน shelf ของเซเว่นทุกสาขานะคะหมื่นสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ อันนี้นะคะบอกเลยนะคะ ก้อนละ สี่สิบแปด บาทค่ะ นะคะ จริงๆส่วนผสมนะ ง่ายๆเลยส่วนผสมของสีส้มนี่มันก็จะมี อี แอนด์ ซี ใช่ไหมอ่ะ สบู่ถูกป่ะ ซี แอนด์ ซี เอาช่วยกันขายของสิเมื่อกี้อ่ะ
ช่วยกันบอก
อ่า
สบู่วิตามิน C and E นะครับ ก็สบู่ตรงนี้เนี่ยคือ
ซี แอน ซี แอนด์ อี
C and E ใช่ครับ สบู่ตัวนี้เนี่ยคือ ก็ถือว่าน่ารักแล้ว แต่คือคุณสมบัติมันมากกว่านั้นครับ คือมันสามารถเป็นลดจุดด่างดำแลดูจางลง รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง สิบสี่ วัน โอ้โห
เก่งที่สุดนะคะแล้วบอกเลยนะคะว่าจริงๆส่วนผสมของโกจินะคะ kojic acid นะคะเอ่อ ซี แอนด์ อี บอกแล้วว่าที่มาจากผลไม้นะคะสกัดมาจากผลไม้ที่แบบว่ามีวิตามินสูงมากนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือมีดอกดาวเรืองแล้วก็มีมะรุมนะคะ อันนี้คือสีสีส้มนะคะ ส่วนสีขาวนี้นะคะก็มีส่วนผสมของซากุระ
ครับ
ก็สีขาวนะครับ มีส่วนผสมของซากุระนะครับ กลูตาไทโอนอัลฟาอาร์บูติน วิตามินซีนะครับ ก็คือจริงๆสบู่ตัวเนี้ยใช้แล้วผิวเด็กดูอ่อนเยาว์อ่าและที่สำคัญเขามีที่ตีฟองให้ด้วยในถุงทุกถุงเลย อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่า
อ่ามีเน็ตค่ะ
ใช่สำหรับคนที่แบบชอบตีฟองเอานุ่มๆอย่างเงี้ยอันนี้เหมาะมาก นี่ตีฟองได้ ลองดู ลองซื้อไปตีดูสักสิบอันได้ไม่เป็นไร ผิวขาวกระจ่างใสนะครับตัวนี้นะครับ
อ่า บอกเลยนะคะว่าจริงๆเน็ตนี่ฮะเรามาเรามีเน็ตอยู่ในในซองนี้นะคะสามารถเอาไปขึงและเล่นวอลเลย์บอลได้ค่ะ อ่ะแต่เวลาเวลาใช้นะบอกก่อนนะว่าเวลาใช้เนี่ยคือจะแนะนำให้ว่าเออฉีกมานี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดู นี่นะคะเวลาเวลาฉีกซองมาปั๊บใช่ไหมคะในนี้นะคะเราจะมีสบู่นะคะแล้วก็มีเน็ตอยู่ในนี้อ่า เราก็จะเอาสบู่ใส่เข้าไปในเน็ตนี้ นะคะ นี่ค่ะแต่ต้องแต่แต่ต้องแกะพลาสติกก่อนนะ
อันนี้เราให้ดู
นะคะแล้วอย่างนี้นะคะเราก็ใส่ไว้นะคะแล้วเราก็ผูกผูกปลายอย่างนี้นะคะผูกปลายอย่างนี้ก็ง่ายนิดเดียวเองนะคะเทคนิคก็คือเวลาใช้นะคะก็จะถูขึ้นมาให้มันมีฟองเกิดขึ้นและใช้ฟองนี่แหละมาอาบน้ำนะคะคือจริงๆสบู่เราเนี่ยอาบได้ทั้งตัวผิวกายแล้วก็ผิวหน้าเราใช้ได้ทั้งตัวและทั้งหน้าเลยนะคะผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ใช้ได้เป็นยูนิเซ็กซ์เลยนะคะอันนี้นะคะ อันนี้นะคะเราแบบว่า และภายในภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยขอแนะนำว่าสาวๆหนุ่มๆทุกคนนะคะก็ เอาตัวนี้นะคะตีฟองเสร็จแล้วมาขัดตัวพอขัดตัวปั๊บมันก็จะมีการขัดผิวขัดเซลล์ผิวไปในตัวนะคะหนึ่งอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะ อย่าอย่าอย่าถูทุกวันนะถ้าถูทุกวันปั๊บเนี่ยก็มัน เรียกว่าอะไรอ่ะถูทุกวันมันจะแบบว่ามันจะมันเซลล์มันจะจะหลุดใช่ไหมคะเราขอแนะนำให้อาทิตย์ละครั้งแต่ว่าวิธีใช้ก็อย่างที่บอกว่า ฟองนะคะนุ่มมากแล้วฟองนี่เป็นวิปครีมเลยนะคะตัวนี้นะคะสีเขียวสีเขียวตัวนี้นะคะบอกบอกว่า สีเขียวตัวนี้มีส่วนผสมของสะเดาว่านหางจระเข้นะคะแล้วก็มีฟ้าทลายโจรมีใบโบโบกมีแตงกวาแล้วก็มีตำลึงนะคะส่วนตัวสีที่ซากุระที่เราบอกเมื่อกี้นะคะมี ดอกบัวขาวนะคะมีบัวขาวมีสาหร่ายวากาเมะแล้วก็มีบัวญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีถั่วนัตโตะด้วยอันนี้เป็นส่วนผสมทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติหมดเลยนะคะที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้แบบว่ากินซลีนซึ่งกินซลีนส่วนมากเนี่ยคนจะเข้าใจคิดว่ามันเป็นแบบว่าไขมันมาจากสัตว์ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วกินซลีนของเราเป็นไขมันที่มาจากพืชนะคะของเรานี่คือแบบว่าเป็นแบบว่า ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ค่ะสี่สิบแปดบาทเท่านั้นเองนะคะหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะทั่วประเทศค่ะ อ้าวลืมบอกไปวันนี้ วันนี้เรามีแจกนะคะเรามีแจกเรามีแจกเอ่อให้ทดลองใช้นะคะห้าพัน ห้าพันซองนะคะเรามีซองแจก ห้าพัน ซอง ในถนนสีลมทั้งหมดเลยเดี๋ยววันนี้เราจะแจกเลยนะคะและแฟนคลับนะคะ ห้าสิบท่านแรกนะคะ จะได้ลายเซ็นด้วยแล้วก็ อันนี้ต้องช่วยกันขายของด้วยใช่ป่ะ อ่ะบอกเลย
ฮัลโหลฮัลโหลครับก็สำหรับแฟนคลับห้าสิบคนท่านแรกนะครับก็ จะได้รับลายเซ็นจากพวกเราทุกคนไปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับก็สำหรับสบู่นี้ก็ฝากทุกคนอุดหนุนด้วยนะครับเพราะว่ามันน่าใช้มากๆแล้วก็มีหลายรสหลายกลิ่นมากๆ
ถึงถึงกลิ่นเขาจะดูน่ากินแต่จริงๆแล้วมันกินไม่ได้ฟอยเอาไว้ฟอกได้อ่าทั้งหน้าทั้งตัวเนี่ยหอมแล้วก็ถ้าสำหรับใครที่ใช้แล้วดีแล้วแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงแท็กมาได้เลยที่แบบที่พวกเราแล้วก็เพจมาดามหลุยด้วยยังไงก็เดี๋ยวพวกเราจะคอยดูอยู่ตลอดว่าเฮ้ยใครใช้บ้างใครไม่ใช้บ้างนะครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับผู้บริหารของเราค่ะป้าตือและห้าหนุ่มฮอตกันด้วยค่ะ ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะเข้าสู่ช่วงของการเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะคะ